สวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์พอสมควรนะครับ นับกันคร่าวๆนะก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำเทป on ใน channel นี้ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าผมหายไปไหน ก็ลองเดากันดูนะครับ คิดว่าคนที่อยู่ดีๆปกติสุขเขาหายไปเนี่ย ช่วงนี้เขาหายไปไหน น่าจะพอเดากันถูกใช่ไหมผมก็ติดโควิดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ในการกักตัวอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ทำงานทำการอะไรเลยนะครับ นอนมันทั้งวัน เพราะว่าเราก็ต้องป่วยไง พูดง่ายๆป่วยแล้วก็ขี้เกียจนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้มันเกิน สอง อาทิตย์ละ ผมก็เลยต้องกลับมาทำงานนะครับ ถ้าไม่กลับมาทำงาน ผมก็โดนไล่ออก แล้วถ้าผมโดนไล่ออก ผมก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็มีข้าวกิน ไม่มีข้าวกิน ก็ตายครับ พูดง่ายๆ ก็จึงเป็นสาเหตุที่คุณเห็นผมกลับมาทำเทป on กันต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ถามว่าจะกลับมารีวิวไหม อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าตอนนี้คงยังผมอยากจะกักตัวให้ครบ หนึ่ง เดือนนะครับ เพื่อที่เวลาเข้าสตูดิโอไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นที่รังเกียจกับชาวบ้านเขา แต่ว่าเหตุผลจริงๆก็คือผมยังขี้เกียจอยู่นะครับ ยังขี้เกียจออกจากบ้านนะครับ แต่ว่าคุณภาพวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานคนเดียวที่บ้านเลย ไม่มีรีวิว แต่ยังไงก็ตามผมจะยังเอาข่าวมาเล่าให้คุณฟังเหมือนเดิมนะครับ ประเดิมวันนี้ด้วยข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นข่าวของวงการ ไอ ที และเทคโนโลยีโดยรวมที่คาดว่าต่อไปนี้สินค้าทุกอย่างมันจะขึ้นราคา คือถ้าคุณอยู่ในวงการคอมเป็นคนที่ดูchannel นี้อยู่แล้วนะครับ พูดกันถึงสินค้าขึ้นราคาเนี่ยคุณก็คงนึกถึงการ์ดจอเป็นอย่างแรกถูกไหม จริงๆไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมเองก็นึกอย่างนั้นเหมือนกัน การ์ดจอเนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาแบบพุ่งขึ้นมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ มากในที่นี้มันขึ้นมากว่าราคาเปิดตัวบางรุ่นถึงเท่าตัวเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณมองกันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การ์ดจอแค่อย่างเดียวที่ราคาขึ้นนะครับ โอเคจริงอยู่ว่าที่การ์ดจอเนี่ยราคามันขึ้นมากที่สุดนะครับ แต่ว่าสินค้าอื่นมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ซี พี ยู เอส เอส ดี Memory อะไรต่างๆ ตอนนี้ราคามันไม่ได้ขึ้นมากแต่มันก็เรียกว่าขึ้นละกัน และต้นเหตุของราคาสินค้า IT ที่ขึ้นเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าชิปขาดตลาดนั่นเอง ชิปในที่นี้มันเป็นอะไรที่อยู่ในสินค้า IT และเทคโนโลยีทุกรูปแบบ มันก็เป็น Product หลักๆ เป็นส่วนประกอบหลักของสินค้า IT เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นราคาของมันเนี่ยก็จะทำให้สินค้าอื่นราคาขึ้นไปด้วยนะครับ และขาดตลาดที่นี้ก็หมายความว่าสินค้าที่หลายอย่างก็ไม่สามารถเปิดตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าการผลิตชิปเนี่ยมันมีอยู่กี่โรงงานตอนนี้นะครับ ถ้าคุณพอติดตามข่าวก็น่าจะพอรู้กันนะครับว่าโรงงานผลิตชิปเนี่ยไม่ใช่ใครก็ทำได้นะ การ set up อุปกรณ์อะไรต่างๆ เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับทำให้ในโลกนี้มีบริษัทที่เรียกว่าบริษัท Foundry หรือว่าบริษัทผลิตชิปอยู่แค่ไม่กี่แห่งนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นพวก TSMC นะครับ ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company Samsung Global Foundry เอส เอ็ม ไอ ซี ยู เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็เจ้าอื่นแค่แบบอีกไม่กี่เจ้าเท่านั้น พอ มีผู้แข่งขันในตลาดไม่กี่เจ้าเนี่ยราคาสินค้ามันก็ไม่จำเป็นต้องเอามาแข่งกันนะครับพอเจ้าหนึ่งปรับขึ้นก็คือ TSMC ปรับขึ้นเนี่ยเจ้าอื่นก็สามารถปรับขึ้นตามได้เช่นเดียวกัน ซึ่ง TSMC เนี่ยก่อนหน้านี้ quarter ที่แล้วเขาก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าใน quarter ถัดไปเนี่ยเขาจะทำการปรับ contract price หรือว่าสินค้าของเขาเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นในไตรมาสหน้า ซึ่งก็คือไตรมาสปัจจุบันนี้ และพอถึงตอนนี้เนี่ยเจ้าอื่นๆก็มีการปรับขึ้นตามด้วยเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวขออธิบายสักหน่อยนะครับว่า pattern การขึ้นราคาของสินค้าประเภท IT เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไง หลักๆแล้วนะครับสินค้าในกลุ่มราคาฟุ่มเฟือยทั้งหลายเนี่ยก็จะโดนไปก่อนเลยนะครับฟุ่มเฟือยที่นี้ก็จะเป็นพวกการ์ดจอนะครับการ์ดจอนี้ใครซื้อล่ะครับเกมเมอร์หรือว่าพวกคนใช้ workstation นะครับกลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มที่มีงบประมาณในระดับหนึ่งนะครับก็แน่นอนนะครับว่าคุณเอาไปเล่นเกมเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นกิจกรรมฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนะครับก็เลยเป็นอะไรที่เขาเชื่อว่าเป็นลูกค้าที่มีกำลังจ่ายนั่นเองนะครับส่วนพวก ซี พี ยู ราคาประหยัดเมนบอร์ดราคาประหยัดการ์ดจอราคาประหยัดเนี่ยมันขึ้นราคามากไม่ได้นะครับเพราะถ้าขึ้นราคาไปทีก็คนที่เขาไม่มีกำลังซื้ออยู่แล้วเขาก็ไม่มีกำลังซื้อต่อไปนะครับทีนี้แบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาแก้ปัญหายังไงกับพวกสินค้าราคาประหยัดพวกนี้คุณสังเกตดูดีๆนะครับสินค้าราคาประหยัดเดี๋ยวนี้หายไปเยอะนะการ์ดจอบางค่ายเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันมีแค่รุ่น top top ซี พี ยู บางค่ายก็มีแค่รุ่น top top นะครับรุ่นประหยัดรุ่นล่างๆไม่เปิดตัวมาเลยด้วยซ้ำหรือไม่ก็เปิดตัวมาแล้วแต่ว่าไม่มีของขายสาเหตุก็เป็นเพราะว่าผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยพวกแบรนด์ทั้งหลายใน เอ เอ็ม ดี Intel Nvidia อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับในเมื่อเขาสามารถผลิตได้จำกัดใช่ไหมเขาก็ต้องเอากำลังการผลิตที่จำกัดของเขาเนี่ยไปผลิตพวกสินค้าตัวบนก่อนเพราะว่าตัวบนเนี่ยมันทำ margin หรือว่าทำกำไรได้สูงกว่านะครับในเมื่อเขาทำกำไรได้สูงเขาจะเสียเวลาไปผลิตไอ้พวกชิปราคาประหยัดเพื่ออะไรแต่ต่อไปนี้บอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่แค่สินค้าในกลุ่มคอมพิวเตอร์แล้วที่จะราคาขึ้นนะครับแต่ว่าสินค้าทุกอย่างที่มีชิปประมวลผลเนี่ยก็จะราคาขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันลองมามองกันนะฮะว่าตอนนี้ไอ้พวกโรงงาน Foundry หรือว่าโรงงานผลิตชิปเนี่ยเขาทำงานกันหนักขนาดไหนทุกเจ้านะครับทำงานกันอยู่ที่ระดับเกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในขณะที่บางเจ้าเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยมีการทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นแปลว่าเขาทำงานเกินกำลังที่ตัวโรงงานเนี่ยออกแบบมาไว้แล้วด้วยซ้ำในที่นี้หมายความว่ายังไงนะครับคุณลองคิดสภาพทำงานเกินกำลังทุกอย่างเนี่ยโฟกัสไปที่การผลิตทั้งหมดไม่มีการ maintenance ไม่มีการพักเครื่องเพื่อมาบำรุงรักษาอะไรเลยพอทำไปนานๆถ้ามันเกิดโป๊ะหรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่าชิปขาดตลาดและราคาขึ้นเนี่ยมันจะแย่ไปกว่าตอนนี้อีกและทีนี้หลายคนจะมีคำถามว่าเอ้าในเมื่อ โรงงานพวกนี้ทำงานเต็มกำลังแล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีสิทำไมบริษัทอื่นไม่เปิดตัวโรงงานผลิตชิปหรือว่าทำอะไรอย่างนี้บ้างล่ะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไอโรงงานผลิตชิปเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผลิตเทคโนโลยีระดับนาโนเมตรเนี่ยต้องการความแม่นยำสูงนะครับต้องการการ calibration ต้องการประสบการณ์ทำงานที่สูงมากๆไม่ใช่ว่าใครก็ไปทำได้อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโรงงานผลิตชิปถึงมีอยู่ไม่กี่แห่งและไม่สามารถสร้างเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าเจ้าปัจจุบันเนี่ยเขามีความสามารถแต่ว่าเวลาการที่เขาจะมาวางอุปกรณ์ใหม่มา calibrate อุปกรณ์ให้ใช้งานเปิดรายการผลิตใหม่เนี่ยมันไม่ได้สามารถทำได้วันนี้พรุ่งนี้นะครับมันจะต้องใช้เวลาหลายๆปีถึงจะสามารถทำได้นี่แหละฮะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมชิปถึงขาดตลาดและไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อ่ะถ้าคุณอยู่ในวงการการประกอบคอมดู channel นี้อยู่นะครับคุณก็คงทำใจรอมานานแล้วนะครับเพราะว่าเห็นสินค้าเนี่ยมันปรับราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าต่อไปเนี้ยมันจะไม่จบแค่นั้นนะครับถ้าคุณจะไปซื้อทีวีคุณจะไปซื้ออะไรต่างๆที่มันมีชิปเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเตรียมใจไว้เลยราคามันขึ้นแน่นอนนะครับพอผ่านไปถึงช่วงต้นปีหน้าแล้วเนี่ยสินค้าราคาต่างๆมันขยับขึ้นถ้าคุณมีคำถามว่าเพราะอะไรคำตอบก็อยู่ในเทปนี้ทั้งหมดนี่แหละครับ